รถที่เสรีไทยสวยนะครับและก็คุณภาพดีนะครับภายในสะอาดเครื่องยนต์ดีนะครับและก็การบริการที่ดีนะครับเลยมาออกรถเป็นคันที่สองนะครับ
นะคะเราก็มาปล่อยรถกันนะคะเป็น Toyota Vios นั่นเองนะคะแล้วขอบอกก่อนว่าคันนี้เป็นคันที่สองแล้วนะคะที่มาออกรถกับทางเสรีไทยของเรานะคะเดี๋ยวเราถามความรู้สึกของลูกค้านิดนึงนะคะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างเชื่อมั่นหรือยังไงนะคะเห็นมาออกเป็นคันที่สองแล้วค่ะ
รถที่เสรีไทยสวยนะครับและก็คุณภาพดีนะครับภายในสะอาดเครื่องยนต์ดีนะครับและก็การบริการที่ดีนะครับของเสรีไทยเลยมาออกรถเป็นคันที่สองนะครับ
ค่ะ อ่าขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะนี่ประทับใจมากๆเลยนะคะและที่สำคัญนะคะลูกค้านะคะก็แนะนำนะคะในส่วนของเพื่อนๆนะคะที่บริษัทหรือว่า ญาติมิตรมาบ่อยมากนะคะมาที่เสรีไทยของเรานะคะก็ขอขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะที่มาเป็นครอบครัวของเสรีไทยนะคะ